สวัสดีครับ ผมคิงครับ
สวัสดีครับผมอานนท์ครับ
วันนี้กลุ่มพวกเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมวงจรชีวิตของตู้เย็นว่ามีที่มาที่ไปยังไง
ครับสำหรับนี้ถ้าทุกท่านอยากรับชมแล้วไปดูกัน
วันนี้เฮียหมูไปไหนดีวะ
โอ้วันนี้กูว่าจะไปทำโปรเจกต์ว่ะแล้วมึงจะไปไหนต่อวะ
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยเฮียหมู
เออว่าไงวะตั้ม
ไอ้ตู้เย็นมึงเก่าจังวะ
เฮ้ยนี่
ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรต่อวะ
โอ้ยของดีของดีเขาต้องเก็บไว้นานๆของคลาสสิกมันอายุการใช้งานมันนานแล้วมึงแต่มันยังเก่าอยู่มันคลาสสิกอยู่
เฮ้ยแต่มันสวยนะเว้ยสวย
เฮ้ยเก่าเก่าจริง
คิดว่าเอาไปทำอะไรต่อ
เอาไปทำไงต่อดีวะจอน
เอาไปขายกูว่ามันพังแล้ว ไม่ว่าส่งร้านรับซื้อของเก่าอะ
เฮ้ยกูว่ากูมีวิธีหนึ่งเปิดดู Google ดีกว่าไหม
แล้วตู้เย็นที่มันซื้อไปอ่ะที่มันรับซื้อของเก่าไปอ่ะมันเอาไปทำยังไงต่อวะ
มึงจะไปยากอะไรวะก็ถามพ่อกูสิวะ Google อะ search หาการจัดการ
มีจริงปะมีจริงปะ
มีไปเลย
ไปงั้นเราไปดูกัน คือไหนวะที่บอกว่าเดี๋ยวมันจะมาถามพ่อกูอ่ะอธิบายฟังหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงวะมันกำจัดยังไง
นี่ไงพ่อกูรู้
อ่ะฮะ
พ่อกู search หาอะไรก็เจอนี่ตอนก่อนอื่นเลยเราจะมาดูวิดีโอกันนะ นี่ทำการขนส่งไปที่โรงงานกำจัด
อ๋อ
โรงงานกำจัดแล้วก็เขาจะไปแยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นออกมา
อันไหนที่ใช้ได้มันก็จะเก็บไว้ใช่ไหมอันไหนที่รีไซเคิลได้มันก็จะเอาออกไป
ใช่ เอาออกไปทำการ
อันไหนที่เป็น
reuse รีไซเคิลขึ้นมาใหม่
อ๋อ
แล้วก็ใช้อะไรได้บ้างวะ
เขาเอาไปทำอะไรบ้างวะ
อะไรอะไรที่มันเอาแล้วอะไรที่ไม่เอาอะ
อ๋อพวกไอ้สายไฟทองแดงอะไรสารอะไรพวกนี้เขาจะนำกลับไปใช้ใหม่นะเพื่อนนะแล้วก็
นี่ไงนี่ไงดู
เนี่ยคือขั้นตอน
มันกำลังแยกชิ้นส่วน โอ้นี่ไงมันแยกออกมาแล้วมันก็อันไหนไม่ใช้มันก็ทิ้งมันก็เอาไปทำกำจัด
ใช่ใช่
โดยวิธีการกำจัดขยะทั่วไปใช่ป่ะ
ใช่เนี่ยนะ
โอ้นี่ไงไอ้พวกเศษกระจกเศษแก้วมันก็เอานำมารีไซเคิลใช้ใหม่
ไซเคิลใช่อันนี้คือครับทำการแยกชิ้นส่วน
นี่ไงครับ แยกเอาตัวที่ใช้ได้กับตัวที่ใช้ไม่ได้ออก
ใช่
ตัวที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มันก็แยกออกจากกันเนาะ
ใช่
โอ้
บอกแล้วพ่อกูรู้หมดถามพ่อกู
โอ้ โรงงานมันทันสมัยว่ะเฮ้ย
Google นะครับ
วิธีการกำจัดตู้เย็นมันก็ไม่ยากอะไรนี่หว่ามันก็อย่างที่เราทำไปดูมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่มันก็ไม่ยากหรอกเรื่องง่ายๆแค่นี้เอง
อะไรวะ
เออว่าต่อไปเราช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพตู้เย็นดีกว่าเนาะ
จริงๆว่ะให้มันใช้งานได้นาน
เออ ใช้งานได้นานอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเนาะ
ๆจริงๆอ่ะงั้นเราก็เริ่มเลยดีกว่า
ไป
เป็นไงบ้างครับสำหรับวงจรชีวิตของตู้เย็นที่พวกเราพาไปดูกัน
หวังว่า ท่านผู้ชมจะได้ความรู้จากพวกเราไม่มากก็น้อย
ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม รับชมวิดีโอของเราขอบคุณครับ